ตายตายตายสามตายสาม
ตายหมดตายหมดแห้ง
หลังอูตายหลังอูตายหลังอูตายสามไอ้ตรงตรงถังขยะดันมา ดันมาเลยเร็วๆ สไลด์แตกสไลด์แตกดันมาเร็วหลังอูถอดหมดแล้วหลังอูถอดหมดแล้ว หลังอูมันถอดหมดแล้วหลังอูมันถอดหมดแล้วดันมา
พี่เซิร์ฟอะไรครับ
ทะเลแตก แตกสอง เวทแตกเวทแตกแตกหมด แตกหมดแตกหมดบ้านตู้เย็นแตกหมดดันไป
รถอ่ะรถอ่ะ
ในบ้านแตกอีกหนึ่ง เก็บเก็บเลยเก็บเลยเอาสามดูเลยดูเลยดูเลยตรงนั้นน่ะ ดูเลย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 
พี่บิ๊กมันดันมาแล้วมันดูดไม่ได้ที
ไม่ดูทะลุได้ดูทะลุได้ พลิกแตกพลิกแตกประมาณของฉัน
เฮ้ย
ตายตาย
ได้แล้วนะโอเค
ทนายอยู่นั้นทนายอยู่นั้น สวยเก็บไป ทนายอยู่นั้นเต็มเลย
ของเนี่ยเก็บดักเลย
ทำไมพี่
ไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่ง
กูหมดไหม โว้ยเหี้ยหลัง
เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊ก เก็บแล้วเลยเก็บแล้วบอสดูให้
อยู่บ้านตรงชั้นนะ
ไอ้
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆบอสผมให้
ไอ้ตายกระเป๋าใหญ่สเต็ม
ไอ้หนึ่ง
เก็บดัก
สวย
เก็บก่อนเก็บก่อน
มาดิสัตว์
เก็บดักเกินให้